ครับสวัสดีนะครับ FC แทนคุณแผ่นดินไทยทุกท่านนะครับ ทุเรียนช่วงเข้าโค้งสุดท้ายก่อนตัดเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เป็นสวนที่พวกเราเฝ้าติดตามพัฒนาการสวนนี้อย่างเคร่งครัดนะครับ อยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยในสวนนี้ที่พวกเราเห็นเนี่ย โทรมมากไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โทรมมากมันเราเพิ่งฟื้นมันมา
ครับ
ทางใบมีการฉีดพ่นอะไรบ้างช่วงนี้
ก็มีซูเปอร์เคลียร์ดูเก้แล้วก็แคลเซียมบอรอนยาฆ่าแมลงนะครับในถังครับ
ทำไมต้องใช้ซูเปอร์เคลียร์เข้าไปด้วย
ซูเปอร์เคลียร์เราก็ใช้เพื่อที่ ขัดผิวแล้วก็ป้องกันเชื้อรานะครับ ถ้าเกิดฉีดซูเปอร์เคลียร์ขึ้นไปที่ลูกเนี่ยผิวเขาก็จะสะอาดสวยแล้วก็เขียว
ท่านผู้ชมถ้าไม่เคยลองนะท่านผู้ชมจะไม่เห็นปรากฏการณ์เหล่านี้เลยหนึ่งใช้ตัวผลิตภัณฑ์น้อยในถังน้ำสองนะครับไอยาเชื้อราก่อนหน้านั้นเคยซื้อมาสารพัดสารพัน
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ใช้ซูเปอร์เคลียร์ผสมขึ้นไป
ใช่ครับ
แล้วฉีดพ่นขัดผิว
ครับ
สวยขนาดนี้ ถ้าผู้ชมท่านไหนไม่เคยลองจะไม่เข้าใจนะฮะไม่ใช่การสร้างภาพขอย้ำอีกครั้งนะครับ
ครับ หลักๆเลยก็จะมีซูเปอร์เคลียร์1ดูเก้2แคลเซียมโบรอน3แล้วก็ยาฆ่าแมลง4คือ4ตัวจบในถังครับ
มันง่ายมากเลยนะท่านผู้ชมครับมันที่ฟังอยู่มันง่ายแต่ว่าท่านผู้ชมดูผลงานเอาเถอะนะครับที่เราขึ้นให้ดูเนี่ยดูผลงานเอาละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ close up ใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นรูปทรงเขาจริงๆแล้วมันสวยมากอะนะครับ
ครับ
มันจะสามารถที่จะเป็น ขั้นตอนง่ายๆที่พี่น้องชาวสวนท่านไหนสามารถเข้าถึงถ้ายังไม่เคยลองอยากให้ลองดูสักปีสักครั้งก็ได้นะครับค่อยกลับไปอยู่สู่ทางเดิมก็ได้
ครับ
นะครับเอาแบบผสมในถังเยอะๆเหมือนเดิมก็ได้นะแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหน อยากจะหาทางออกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นภาระหนักอึ้งมากนะครับลงทุนเยอะแยะมากมายแต่ข้างบนเนี่ยก็หลุดร่วงกันไปสมดนะอย่างเงี้ยไม่มีทุเรียนออกขายติดหนี้ติดสินอย่างเงี้ย ผมอยากให้ท่านผู้ชม ลองแนวทางแทนคุณแผ่นดินไทยสักครั้งเดียว
ครับ
นะครับท่านผู้ชมก็คงพอที่จะได้แนวทางนะว่า 1. เราผ่านช่วงโทรมมาแล้ว 2. เราผ่านวิกฤตของสภาพอากาศทุกๆวันนี้ทะลุ 41 นะ
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นพี่น้องหลายสวนเนี่ยมาเจอสถานการณ์แดดร้อนนะฮะร่วงหล่นกันเต็มเลย
โอ้ร้อน มากครับ
ร่วงหล่นกันเต็มเลยแต่ พวกเรานะฮะแทนคุณแผ่นดินไทยเนี่ยก็ยังสามารถพาน้องออฟ ผ่าวิกฤตมาได้ยันถึงลูกแขวนโตงเตงพร้อมที่จะออกตลาดนะครับวันนี้เสี่ยออฟตัดขายราคาเท่าไหร่ครับวันนี้
วันนี้ก็ตัดอยู่150 บาท ABC ครับ
150 ABC นะ โอเคไหมรับได้ไหม
ก็ รับได้
<laughs> รับไม่ได้ก็ต้องได้ใช่ไหม
ครับ เรามาแกะรอราคานี้
ตอนนี้เราก็กำลังลำเลียงขึ้นไปกองไว้ทางด้านบน
ใช่ใช่
ก่อนที่จะคัด คัด ABC ใช่ไหมคัดที่นี่เลย
คัดแยกเป็นเบอร์ไปคัดที่นี่เลย
จากนั้นก็จะขึ้นรถไปส่งลงเลย
ใช่ครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับตัดตั้งแต่2 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ ปาเข้าไปบ่าย2 โมงแล้วนะฮะ ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะท่านผู้ชมครับดกจริงนะครับมันตัดช้าด้วยต้นก็ใหญ่ต้นก็สูงด้วยนะครับ นะฮะ และที่สำคัญดกนะฮะท่านผู้ชมครับดกมาก นี่ก็ลุงหมายนะฮะคนดูแลสวนอยู่ที่นี่นะครับ นะทั้งตัดหญ้าฉีดหญ้าอยู่มีแต่คนเดียวนะฮะปัดดอกก็มีคนเดียวนะตัดขนลากรวมทั้งเลียงด้วยนะไม่รู้จะทำไม่แบ่งงานให้คนอื่นทำกันเลยแหละนะเนี่ยฮะ ลักษณะรูปทรงของลูกทุเรียนที่นี่นะฮะเราก็ค่อนข้างที่จะ ปั้นมาด้วยรูปทรงที่ค่อนข้างจะสวยนะฮะ A B แล้วก็มี C มาด้วยนะครับ แต่เนื่องจากว่า ปัญหาภัยร้อนแล้งเนี่ยนะครับทำให้พืชเนี่ยคายน้ำมหาศาลเลยนะฮะออกทั้งทางใบแล้วก็ทางลูก เดี๋ยวเราจะมาเช็คน้ำหนักกันดูนะฮะท่านผู้ชม ตัดมาก็จะมากองรวมกันก่อนนะท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นผลงานที่ตัดมากองไว้นะครับตั้งแต่เช้านะครับประมาณ8 โมง เนี่ย ครับ นี่ก็น้ำหนักรวมเข่งนะครับ56หักออก3เหลือ53นะครับเข่งเดียวนะฮะ A B ขั้นตอนในการแยกเกรดนะฮะ A B C D เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะฮะท่านผู้ชมคนที่มาแยกนั้น จะต้องเป็นคนที่มีทั้งประสบการณ์ที่โชกโชนนะครับ A คือ A B คือ B C คือ C แต่ว่า บางทีบางครั้งก็มีข้อผิดพลาดนะครับทำให้ บางทีบางครั้ง พี่น้องอาจจะ เกิดผลเสียกับพี่น้องได้นะครับ คันแรกนะครับ AB ก็ กำลังเต็มแล้วนะครับขนาดบรรจุอยู่ที่60เข่งนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ3 ตัน 2นะฮะท่านผู้ชม ส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็น ไซส์ 4นะครับ ยังไม่เต็มนะฮะ สุดยอดนะฮะ ยิ่งดึกยิ่งคึกนะฮะทีมงานตัดชุดนี้นะครับ สำหรับคันที่2นะครับที่บรรทุก60เข่งนะครับ ก็ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้เวลา 4 ทุ่ม 10 นาทีนะท่านผู้ชมครับ คันที่2นี้เราบรรจุอยู่ที่68เข่งนะครับ ก็น้ำหนักก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 ขึ้นนะครับ